เอาละฮะสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับ แล้วก็ในวันนี้นะครับ ผมก็จะ มานะครับ มาสอนนะครับ วิธีการหา อาวุธศักดิ์สิทธิ์ของน้องเมกด้านะครับ สำหรับใครที่แบบว่ายังไม่มีนะครับ เหมือนผมเลยนะ สำหรับเพื่อนๆท่านใดนะครับ ที่อยากได้ ID เกม 7 บาปนะครับ หรือไม่มี ID เล่นนะครับ ทางเราก็มีร้านที่มาแนะนำนะครับ เป็น LDO Shop นะครับ ร้านนี้นะครับก็มีรับรหัสเกมด้วยนะครับ แล้วก็มีรหัสดองเพชรด้วยนะ นี่นะครับ แบบราคาแบบ 220 บาทนะครับ ได้ 4,000 เพชรเลยนะ แล้วก็มี ID อื่นๆนะครับ ในเพจนะไปหาดูกันได้นะครับนี่นะ อย่างเช่นอย่างนี้เลยนะครับ อันนี้ก็เป็น ID ที่ออกแล้วนะครับ หรือเขาก็รับตีนกด้วยนะครับ ลองทักไปสอบถามกันดูกันได้นะครับ ไม่โกงไม่เกรียนแน่นอนนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูก่อนนะ ว่า หน้าตาและ แล้วก็ skill มันเป็นยังไงนะครับ หรือ เอฟเฟกต์มันเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมขอหาก่อนนะ ก็ผมยังไม่ได้ปั้นนะครับ เฮ้ยปั้นแล้วนี่ ลืมนะครับ นี่นะตรงนี้เลยนะ นี่นะครับ ถ้ามีน้องเมกาด้านะครับ ในการลงบอสนกนะครับ ก็จะ ง่ายขึ้นมากนะครับ แล้วก็ใครที่ แบบว่าขี้เกียจฟาร์ม แบบว่า หาของอะไรอย่างนั้นนะครับ ก็ไปจ้าง ร้าน LDO Shop กันได้นะครับ นี่นะครับอาวุธศักดิ์สิทธิ์ตัวนี้เลยนะครับ วิธีการหานะครับ แต่ว่าก่อนจะไปดูวิธีการหานะครับ ก็มาดูเอฟเฟกต์หรือ skill ก่อนนะครับ ว่ามันเป็นยังไงนะครับ นี่เมื่อตนเองนะครับ ใช้ skill ฟื้นฟูนะครับ ก็เป็น skill ฟื้นฟูของเมกาด้านะครับ ก็จะถอน เอฟเฟกต์ debuff นะครับ ที่ติดพวกพ้อง 1 อันนะครับ คือ heal นะมันจะ heal ทั้งทีมเลยนะครับ แล้วก็มันก็จะ ลบเอฟเฟกต์ debuff นะครับ ออก 1 อันนะครับ ต่อ 1 การ์ดนะ ที่บุญฮิวไม่ใช่บุญฮิวดิ <laughs> น้องเมกาด้านะครับ ที่ใช้นะ แล้วก็มอบเอฟเฟกต์นะครับ เพิ่ม stat พื้นฐาน หรือ stat ทั้งหมดนะครับ 8% นะครับ เป็นเวลา 5 turn นะครับ จำนวน 1 อันนะครับ ต่อ 1 การ์ดนะ ที่ใช้นะครับ สูงสุด 5 อันนะครับ ก็ ประมาณ 40% เลยนะครับ ถ้าใช้ 5 อันเลยนะ แต่ว่ามันอยู่ได้แค่ 5 turn นะครับ ก็คำนวณกันดีๆกันนะครับ แล้วก็ไม่ซ้ำกับเอฟเฟกต์เอกลักษณ์นะครับ โอ้โห ก็ถือว่าใช้ได้หมดเลยนะครับ ถ้ามีอาวุธนี่ตีง่ายขึ้นมากเลยครับ นี่นะครับการ์ด heal ตัวนี้เลยนะ ที่ว่า กับอาวุธศักดิ์สิทธิ์นะครับ ที่ว่า combo กันเลยนะ แล้วก็เอกลักษณ์ของน้องนะครับ ทุกครั้งที่อัศวินพวกพ้องนะครับ พลังชีวิตเต็มนะ จะมอบ เอฟเฟกต์เพิ่ม stat นะครับ ทั้งหมดแก่อัศวินคนดังกล่าวนะครับ 8% นะ ก็เหมือนกับอาวุธศักดิ์สิทธิ์เลยนะครับ แต่ผมไม่มั่นใจนะว่ามันจะเป็น 40% แบบว่า 40% แบบว่า 2 อันหรือเปล่านะครับ ผมก็ไม่มั่นใจนะ แบบว่าขึ้นเป็น 80% อย่างนี้ ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะครับ ผมคิดว่าน่าจะ แค่จำกัดแค่ 40% นะครับ ผมคิดว่านะ แล้วก็นะครับวิธีการตามหานะครับ ง่ายๆเลยครับ วิธีที่ง่ายที่สุดเลยนะ คือตีบอสนกนะครับ ทีมที่แนะนำก็ใช้เป็นทีมนี้นะครับ อันนี้คือทีมที่ไม่มีอาวุธศักดิ์สิทธิ์เลยนะครับ แล้วก็ผม ผ่านถึงชั้น 2 แล้วนะ วิธีการหานะครับคือ ผมจะขอบอกไว้ก่อนนะครับว่า สำหรับผมแล้วนะ วิธีการหานะคือแบบง่ายๆนะครับ ใช้เวลาแค่ 3 สัปดาห์เองนะครับ เพราะว่า ในการตีบอสนกนะครับ สมมุตินะครับ ถ้าเราตีไม่จบชั้น 3 นะครับ มันก็จะได้ประมาณ เท่าไหร่วะจำไม่ได้ละ ได้ประมาณ 4 อันนะครับ ต่อสัปดาห์นะ นี่ ชั้น 1 จะได้อันหนึ่งนะครับ ชั้น 2 จะได้ 2 อันนะครับ ก็เป็น 3 นะครับ แล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น 4 นะครับ นี่ นะครับ นี่รางวัลท้าทายนะครับ คือเราคลิกตีนะครับ จะแพ้หรือชนะมันก็ได้เหมือนเดิมนะครับ ตรงนี้นะ ก็จะได้ประมาณ 4 อันต่อสัปดาห์นะครับ แล้วก็ในการคราฟอาวุธศักดิ์สิทธิ์นะครับ คลิกเข้าตรงนี้ก็ได้นะครับ นี่นะ ไม่ต้องเข้าไปหน้าตัวละครก็ได้นะครับ แล้วก็เลื่อนลงไปนะครับ เลื่อนลงไปเลยนะ นี่กลายแล้วนะครับ ไปไหนแล้ววะ เมื่อกี้เห็นแป๊บๆเลย โอ้ตาลายแล้ว นี่เลยนะ ใช้ 15 อันนะครับ ก็สัปดาห์หนึ่งหาได้ 5 อันนะครับ ที่จริงตอนนี้ผมหาได้ 4 อัน แต่ว่าอีกอันหนึ่งผมมีวิธีอยู่นะครับ นี่นะครับ สัปดาห์หนึ่งหาได้ 5 อันนะครับ ก็เลยเหมาะกับ ที่ว่าผมว่า 3 สัปดาห์ก็ได้แล้วนะครับ อาวุธศักดิ์สิทธิ์ของเมกาด้านะครับ อันนี้ก็ได้จาก ตีบอสเลยนะครับ พวกบอสสัตว์อสูร นกนะครับ แล้วก็อันนี้ก็ได้จากบอสนกนะครับ อันนี้ก็ได้จากตรง เดี๋ยวผมพาไปดูเลยนะ ตรงนี้นะครับ อันนี้คือสำหรับผู้เล่นใหม่เลยนะครับสำหรับใครที่ไม่รู้นะ นี่ตรงนี้เลยนะครับ ตรงแลกเปลี่ยนนะครับ แล้วก็ โลกสวรรค์นะครับ ตรงนี้เลยนะครับ นี่ที่จะเอาไปแลกนะครับ ใช้ 80 อันนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับ อีกอันหนึ่งนะ เป็น 5 อันพอดีนะครับ แล้วก็จะรีทุกๆสัปดาห์เลยนะครับ ก็ สัปดาห์ละอันนะครับ มันจะกัดแค่อันเดียวนะครับ น้องงูก็เหมือนกันนะครับ ตรงนี้ก็มีนะครับ น้องงูนะ น้องงูนี่ผมยังไม่ได้คราฟนะ แต่ว่า ของคราฟอะผมมีแล้วนะครับ ของที่ว่าหายากๆนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูนะ นี่เลยนะ อันนี้ผมครบ 15 อันแล้วนะ ก็คราฟน้องงูได้นะครับ เหลือแต่หาอันนี้ แล้ว นี่เราจะหาอันนี้ กับ อันนี้นะครับ อันนี้นี่ ก็ตรงเมื่อกี้ที่ผมพาไปดูนะ ก็ จะได้จากตรงนั้นนะครับ ตรงนี้ก็ฟาร์มบอสนกเอาก็น่าจะได้แล้วนะครับ แล้วก็ถ้าใครสำหรับใครที่มือใหม่ยังไม่รู้นะครับ คือในสัปดาห์หนึ่งนะครับ เราจะตีได้ทั้งหมด แล้วก็มันก็ตีอีกรอบใหม่นะครับ แต่ว่าสมมุตินะครับ ผมตีไปแล้ว แบบว่าได้รับแล้วอย่างนี้นะครับ คือในการตีรอบต่อไปคือจะไม่ได้แล้วนะครับ ก็คือจะได้แค่1อัน แล้วก็ตรงนี้ก็จะได้แค่2อันนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะได้แค่3อันนะครับ แต่ว่า เวลาเราตีจบนะครับ เราก็จะได้เพิ่มอีกอันหนึ่งครับ เป็น6อันนะ ในการตี3ชั้นนะครับ แต่ว่านะครับ คือสมมุตินะครับ ถ้าเราตีจบแล้ว เราตีอีกรอบหนึ่งเราจะไม่ได้นะครับ เราจะได้แค่1อันเท่านั้นนะครับ ในการตีจบชั้น3ชั้นนะครับ ก็คือ ตีจบนี่ ปุ๊บนะครับ ได้6อันแล้วใช่ไหมนะครับ ก็เริ่มใหม่นะครับ ตี จนจบ3ชั้นอีกรอบหนึ่งนะครับ ก็จะได้แค่อันเดียวนะครับ ก็ถ้าใครตี จบ3ชั้นแบบไม่มีอาวุธนี่ ในอาทิตย์เดียวก็น่าจะ ปลดอาวุธได้แล้วนะครับ ถ้าใครตีผ่านนะ แต่ว่าอันนี้คือผมตีไม่ผ่านนะครับ ก็เลย ต้องใช้3สัปดาห์นะครับ ก็เลยต้องรอมันรีนะ ตีมันใหม่ รีอันนี้ใหม่นะครับ ก็มาตีเอาทีละ3แล้วก็4ตรงนี้นะครับ แล้วก็นะครับ ลืมบอกนะครับ มันต้องรอรีก่อนนะครับ ในแต่ละสัปดาห์นะ อันเขียวๆนั่นนะครับ ถ้าให้แนะนำเลยนะ ก็ เนี่ยมันจะใช้ประมาณ2สัปดาห์นะครับ ในการปลดตัวหนึ่งนะครับ เพราะว่ามันแลกได้สัปดาห์ละ5อันนะครับ ก็ประมาณ50อันนะครับ ต่อสัปดาห์นะ นี่โลกมนุษย์ก็จะเป็นตัวสี นี่เลยนะครับ สีฟ้านะ อันนี้ก็จะเป็น โลกสวรรค์นะครับ คือ อ่านข้างบนนี้ก็ได้นะครับ มันจะเขียนบอกนะ ถ้าเพื่อนๆไม่เข้าใจที่ผมอธิบายนะครับ หรือใครที่งงยังไงก็คอมเมนต์ทัก บอกได้นะครับ ผมก็ตอบทุกคอมเมนต์เลยนะ อันนี้ก็คือวิธีการหาอาวุธศักดิ์สิทธิ์นะครับ แบบง่ายๆเลยนะครับ ใครๆก็ทำได้นะครับ แล้วก็อาวุธนะครับ พวกแบบว่าเอาไว้ตีนะ จะเป็นโจมตีนะครับ ป้องกันนะ พวกตัว damage นะครับ โจมตีป้องกันหรือโจมตี damage ก็ได้นะครับ แต่ถ้าให้แนะนำเลยนะครับ คือโจมตีป้องกันจะดีนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยทำให้ถึกขึ้นนะครับ แต่ว่าตัวตั้งท่าหรือตัวแทงของเราเนี่ย ต้อง เลือดป้องกันเท่านั้นนะครับ เพราะว่าเอาไปยืนชน damage นะครับ แล้วก็เลือดนี่ต้อง200,000 up ขึ้นนะครับ ตัวที่แนะนำผมขอแนะนำแค่2ตัวนะครับ คือ ตัวนี้นะครับ DNA Face นะครับ แล้วก็ มาโทน่าแดงนะครับ สองตัวแค่นี้นะครับ ในการตีบอสนกนะ แล้วก็ในการ craft อาวุธศักดิ์สิทธิ์นะครับ ในแต่ละบอสเลยนะครับ บอสนกนะครับ ตัวที่จำเป็นที่สุดก่อนเพื่อนเลยนะครับ คือน้องเมเกด้า ตัวที่ผมบอกในคลิปนี้เลยนะครับ แล้วก็ บอสกวางนะครับเอ็กทีเนียนะก็ น้องงูนะครับ ในการ craft ที่แบบว่าจำเป็นก่อนเพื่อนเลยนะครับ นี่นะตัวนี้นะ แล้วก็ บอสหมานะครับ หรือบอสสกอร์และฮาตินะครับ ฮาติดิ ฮาตินะครับ ก็ต้องเป็นตัวนี่นะครับ ตัวนี้เลยนะครับ โดน่านะครับ แต่ว่าไม่ใช่ร่างนี้นี่โดน่าแดงนะครับ ที่จริงมันใช้ร่วมกันได้นะครับโดน่าแดงกับโดน่าเขียวนะใช้ร่วมกันได้นะครับ ตัวนี้คือ มันจะมีบอสใหม่มาแล้วนะครับ ก็จะมีแจกอาวุธศักดิ์สิทธิ์นะครับ ล็อกอิน14 วันนะครับ ได้อาวุธเทพ1ชิ้นของตัวนี้เลยนะครับ ก็ถ้าได้ตัวนั้นมาผมแนะนำให้ครับตัวนี้ก่อนเพื่อนเลยนะครับ ตัวอื่นอย่าเพิ่งไปครับนะครับ แล้วก็ อาวุธศักดิ์สิทธิ์มาใหม่ก็จะเป็นของ มีคิงเฟสใหญ่ ใหม่ด้วยนะครับ ที่จะเพิ่มเข้ามานะ ก็ในคลิปนี้ผมก็จะไม่มีอะไรมากแล้วนะครับ ก็ ไปเจอกันคลิปหน้านะครับ ถ้าใครไม่เข้าใจอะไรก็คอมเมนต์ บอกกันได้นะครับ ไปแล้วครับ เจอกันคลิปหน้าครับ